ไปกูน้ำมัน จริงไหม หลักวัวขึ้นรถรักตัว
<laughs> ห้าลูวัวชนตัวเมีย
อะไรเลยหัวไม่
ป่าส้ม
เลี้ยงไก่ชนนกลากัด
เอาหัวผู้ไม่ดีว่าไปถึงปับไรเปล่าเลย
เกี่ยวหมากลักยอ
ตัวเมียอะไรพอไปส้มกับไอ้ตัวผู้ที่นู่นที่ภูเก็ต
เอในทอง ไม่รู้ราเพื่อเพื่อพาใส่ง่ายง่า
เออ โดนนี่เยอะเร็วเหมือนกันนะทุ่งเร็วเนาะ
ย เล่นั่งลุงจิบน้ำวากสูบ
นี่ นั่น
ตามตะโนด
ใบจากมวนยาก
ยังเด้อ ของเก่าไหมอันนี้
ก็เขา
เองเลี้ยงตัวได้อยู่บายบายหมายหัวโคน ทำเลภูเขาเลภูเขาบ้านเราสวยจ้าบ้านเราสวยจ้าร่องแง่งขับข้าร่องแง่งขับข้าแข่งโนรากรแข่งโนรากข้าวยำดูดูข้าวยำดูดู
ให้จริงไหมอ่ะ
น้ำลูกตอ
ง่ายจริง ทุกคนง่ายจริง
ลูกเมี่ยงผักนอกลูกเมี่ยงผักนอกเที่ยวน้ำตกโอน
รุนได้ต้นค่อยอ่ะ
เล่นั่งลุงจิบน้ำวากสูบใบจากมวนยากลายทำกินเองเลี้ยงตัวได้อยู่บายบายหมายหัวโค
จอมปลวกก็ใหญ่ตัวนะปะนะ
น มังคุดล่องกอง งอเรียนหลังซา ของกินไม่ขาดชักพระตีพล งานบุญเดือนสิบ
ขึ้นมา
วันว่างวันโกนแข่งนอกหัวชน ร้อยคนบานชาน
สีผม ครับ ยาวไปทางโน้นใช่ไหม ตีลุมไปนะปอน
เล่นั่งลุงจิบน้ำวากสูบใบจากมวนยากลายทำกินเองเลี้ยงตัวได้อยู่บายบายหมายหัวโคน มังคุดล่องกอง งอเรียนล่างซา ห้องกินไม่ขาด ชักราตี งานบุญเดือน
ใบค่อยที่รุนเล่นะปอนนี้ ที่รุนเล่ได้ไหม
วันว่างวันโก แข่งนกหัวชนร้อยคนบานชาน เกี่ยวใบทอมหวนน้ำชายางพาราปาล์มน้ำมันคือชีวิตคนบ้านงาน
อย่างก้อยอุดควันนะ
ประจำวันของโมเรา มาตะเว มาตะเว มาเที่ยวปักใต้ เที่ยวปักใต้ ประเพณีหลากหลาย ประเพณีหลากหลาย ปักใต้บ้านชา มาตะเว แขกจีนรักใคร โมเรารักใคร ปักใต้บ้านเรา มาตะนอ ว่าของดีมากมาย ในของดีมากมาย ปักใต้บ้านชา บ้านชา มาตะเว มาตะเว มาเที่ยวปักใต้ เที่ยวปักใต้ ประเพณีหลากหลาย ประเพณีหลากหลาย ปักใต้บ้านชา มาตะเว แขกจีนรักใคร โมเรารักใคร ปักใต้บ้านเรา มาตะนอ ว่าของดีมากมาย ในของดีมากมาย ปักใต้บ้านชา บ้านชา